Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Want to know you tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's sing it all together. How are you doing tonight?
นี่ลงมาจากดอยนะครับ ก็มารื้อ service ครั้งแรกเลยนะครับ กับน้องโยนะครับ ครับร้านใต้แฟตจูเนอร์นะครับ ที่ราชบุรีนะ ทำมาดูหน้าตากะโหลก รอบแรกในการถอดนะ หลังจากไปเดี้ยงบนดอยครับ ดูสภาพครับผมแฟบ เยี่ยมสีสวยกว่าเดิมเยอะเลย จัดไป แต่ตอนที่ลงมาใหม่ๆก็พอจอดเย็นๆก็พอขี่ได้นะ แต่มันก็ยังน่าจะอิดอิดอิดอยู่ โอเคเดี๋ยวรอดูหน้าตาก่อนนะอาการ อ๋อ อันนี้ก็คือไอ้ที่มันอืดๆก็คือตรงไอ้ที่มันเป็นเงาๆนี้ป่ะ
ครับ
และอันนี้ต้องขัดใหม่
ก็จะขัดใหม่
โอเคครับ อันนี้ก็จะสวิตก็คือขัดใหม่ใช่ไหม5 ก้อนยังไม่รอดเลยอะแล้วนั่นผมมันน่าจะเป็นว่าผมบิดมากกว่า บิดน้อยไปมากกว่า มันก็จะเป็นเงาเงาถ้าเงาเงางี้มันจะไม่ค่อยเกาะใช่ไหม เกี่ยวปะ ใช่ไหม
มา ลากครับมันเป็นลากครับ
และที่ไอ้คันนั้นที่มามีปัญหาคือละลายมันอะไรละลายไอ้คือเนื้อตรงนี้
คือเป็นผ้าคัดจะหมดไปแล้วครับ
โอ้โหคือเราโชคดีคือร้านเรายังมีใช่ไหม
ที่เหลือ ใช่
โอ้ยกลับบ้านไม่ได้ อันนี้เปลี่ยนเป็นเราจะเปลี่ยนเป็นตุ้มน้ำหนักเป็น20กับ16นะฮะอันนี้เป็นชามแต่งแล้วนะครับ โอเครอช่างให้เขาทำก่อนนะครับ เตรียมทอดชุดชามมา อันนี้ช่างทำแล้วอาจจะบีเหรอครับ
ล้างใหม่หมดเลยครับ
เราต้องล้างใหม่ครับ ครับ บูรณะจิตใจนะครับ เอาเวฟไปดีกว่า โอเคครับก็ประมาณนี้นะอันนี้ก็คือผลจากการที่ว่าอาจจะแบบว่าผมบิดน้อยไปหน่อยนะครับมันก็เลยทำให้ตัวคลัตช์เนี่ยมันจับไม่สนิทมันอะไรมันสะบัดมาเกาะไม่สนิท นะมันก็เลยจะ แบบ ลื่นนะนี่เป็นความรู้นะก็เวลาเทคันเร่งก็คือล็อกกอคันเร่งให้ได้รอบของเขานะก็น่าจะทำช่วยได้นะครับประมาณนี้นะ นี่คือชามชุดที่แต่งนะแต่ว่าเดี๋ยวใครสนใจชามชุดนี้ก็ เอาเฟซช่างไปแล้วกันนะแล้วก็ไปคุยกันเอาเองนะผมไม่ได้รับฝากโฆษณานะครับ นะจ๊ะประมาณนี้จ้ะ แต่จริงๆถ้าเท่าที่เห็นนี่คือไอตัวฝาข้างช่างมันไม่ค่อยมีระบายเลยนะจริงๆอ่ะ ปิดสนิทมากนะเอ็กแม็กมีระบายหลังไหมหรือว่าเป็นแบบนี้เหมือนกัน ก็ข้างหน้าอย่างเดียวเหมือนกัน แต่ X-Max รอดนะครับทริปนี้2คัน ระบายหลังตรงไหนอ่ะ อ๋อข้างล่างตรงนี้ช่องนี้เหรออ๋อ เอาตรงนี้เอาตรงนี้ อ๋อเนี่ยเป็นลมเขาออกมานี่นะครับ กึ่งทะลุไปเลย นี่มีสเปรย์ทำความสะอาดด้วยนะครับผม โอ้บริการดูดีมากเลยนะครับผม ขั้นตอนการทำความสะอาดนะครับตอนนี้ช่างก็หลังจากล้างทำความสะอาดข้างในเสร็จแล้วก็มาเคลียร์น้ำออกให้หมดนะครับจากเครื่องเป่านะครับแล้วเดี๋ยวจะประกอบเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะมีการไล่เม็ดเพิ่มเติมนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวนะพี่ช่าง
มันเป็นแผ่นสไลด์ชุดชามฝาประกับ
อันนี้ แผ่นสไลด์ชุดชาม อันเดิมคือสีดำถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็อันของแต่งที่เปลี่ยนใหม่เป็น
กาไฟผสมครับ
เอาเป็นกาไฟ
ใช่ก็ทนความร้อนลื่นครับ
มัน อ๋อแล้วอันนี้คือที่มันดูโอเคกว่าคือมันเรื่อง
ก็คือจะมีความ fitting ครับเห็นไหมครับ
อ๋อมันจะ
ตัวนี้จะมีเสียงดังรอบต่ำแต๊ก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 เวลาบิดก็จะมีเสียงดังแต๊ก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 อะครับ
แก๊กแก๊กแก๊ก อันนี้ก็จะแบบกระชับกว่า
ก็จะแน่น แน่นกว่า
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนมาเลยครับมันต้องเปลี่ยนหมดเลยใช่ไหม
ก็เปลี่ยน 3ตัวครับ 3
สาม เปลี่ยน 3ตัวครับโอเคครับเอาน้องโยก็เปลี่ยน สลักอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้จำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> ก็ช่างเขาบอกแล้วในน่าสนใจก็แนะนำมาก็ใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะมีการ แนวนี้ก็ทำความสะอาดชุดชามหน้านะครับ อันนี้ก็ปรับเป็นเม็ด X-Max นะครับ17 6 เม็ดเลยเดี๋ยวเอาไปลองเทส ขี่ดูก่อนนะ ตอนแรกจะเอาเป็น20กับ16เนี่ย มันห่างไม่เยอะนะช่างนะ น้อยไปนิดนึงนะก็ลองให้เห็นแตกต่างไปก่อนนะ ลองก็เลยจัดเป็นเม็ดของ X-Max ไป6เม็ดเลยก็คือ17ล้วนนะครับ ค่ารวมมันอยู่ที่100 7 4 7 28 100อะไรวะ6 7 6 42 102 กรัมนะครับ แต่ว่า เดิมๆของเจ้า Forza จะอยู่ที่262 120นะครับก็ลดลงไปเยอะอยู่นะเดี๋ยวลองดูผลแล้วกัน บีของอะไรครับช่าง
เป็นท็อปวันครับ
ท็อปวันนะครับผมนี่ คือจะบีทนทรมานความร้อน <laughs> สำหรับคนที่ขับเฟืองท้ายร้อนๆนะครับ นี่ service จากร้านใต้แฟลตนะครับ ก็ ลองไปแล้วอันนี้คือเม็ดเดิม นะครับอันนี้เม็ดเดิมเป็นเบอร์20หมดเลย ก็ถามว่าดีไหมก็ดีครับแต่มันจะนุ่มๆนะออกแบบเวียงๆหนักๆหน่อยครับเดี๋ยวลองเซตนี้ ตอนแรกจะเอาเป็นอันนี้ผมมี16มาให้โยนะครับนี่16 แต่ว่าเมื่อกี้คุยกับน้องแล้วก็คือเพราะเกิด16 3เมตรกับ20ใช่ป่ะ มันยังดูไม่ค่อยห่างเท่าไหร่นะก็เลยจัดเป็น17ล้วนเดี๋ยวเราไปขี่ดูก่อนแล้วเดี๋ยวมารายงานผลแล้วกัน ว่า happy กับอันนี้ไหมแต่รอบมันต้องจี๊ดนิดนึงอยู่แล้วเนาะตอนต้นนะ แต่ว่าชามแต่งมันก็เหมาะกับอย่างนี้มากกว่านะ ในช่วงประกอบร่างคืนสู่วงการนะครับผม อันนี้มันก็เหมือนไปขูดไอ้รอยพวกเศษของคลัตช์ออกใช่ไหม
แต่นั้นคนละที่ของพี่ โอเคมันเป็นพื้นที่นะปึ๊บก็
ขัดหน้าขัดนั่นแหละ
ไป
เนี่ยขัดใหม่นี่
ไม่ต้องไปกันน็อตไป อยู่ในวัง
อ๋อ
ไป หลามรูปอ่ะ
โอเคครับรอ
หลามหนึ่งอะนะ
รับแก้ว รับแก้ว เขารวมหาแก้ว
ตอนนี้เราจะเริ่มประกอบร่างกันไปนะ
หา พระแก้ว
แก้วเราเป็น แต่ถ้าตรง
เทคนิคที่อยากจะแนะนำนะครับก็จะมีการง้างสไลด์นะฮะง้างชุดชามสไลด์ให้
ง้างสไลด์
เพื่อให้สายพานนะครับ มีการให้ตัวได้ในชุดชามหน้า โดยไม่ถูกบีบทับนะถ้าเราไม่บีบจะเป็นไง
ก็คือใส่ให้มันสายหลังมันขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่ได้บีบลงไปใช่ไหม
จะสังเกตได้ว่าเมื่อเราใส่ชามลงไปสุดแล้วนะครับ สายพานจะไม่ถูกหนีบไว้นะฮะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้
ก็คือถ้าปล่อยให้สายข้างหลังมันขึ้นมา
ใช่
นี้อ่ะ สายมันออกมาตกอยู่ข้างล่าง
นี่พอเราใส่ไป มันติด ชามมันจะใส่ไม่ได้จะใส่ยากนะ
ใส่ไม่ได้ด้วย นี่คือเทคนิคเวลาใส่ถูกไหม
บางทีมันเหมือนใส่ได้นะครับพอยิงไปปุ๊บ พอสายพาน มัน
มันก็จะไปดันสายพานอีกอ่ะ
ใช่ครับพอสายพานหลุดปุ๊บมันก็ชามก็จะหลวมคอนได้มีโอกาสทำให้น็อต คลายได้
อันนี้คือแบบว่า ใคร
ทริคเล็กๆน้อยๆ
จะซนใส่เองที่บ้าน <laughs> ซึ่งไม่น่าจะเป็นผม ก็คือช่างเขาก็จะต้องมาบีบง้างก่อนถูกไหม นี่ก็เป็นชามสูตรของทาง ช่างที่ไม่ยอมเปิดเผยตัวนะครับช่างของผมก็เขาก็จะอินดี้นิดนึง ก็โทรไปคุยกันเอาเองแล้วกันนะ แต่เรื่องชุดหลังที่มันฟรีๆนี้น่าจะเป็นเรื่องของเราขับขี่ด้วยนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะ เนี่ยที่ช่างก็ประกอบร่างให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นสีไทเทตามเดิมที่เคยเป็น นี่ครับนี่ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็หลังจากที่ผม เอาเจ้า Forza ไป service นะครับก็ เลยได้เห็นถึงหลายๆอย่างนะครับรวมถึงระบบการทำงานของ ชุด CVT ของเจ้า Forza แล้วก็ที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีรถ ของ X-Max ด้วยนะครับก็เลยคุยกับช่างนะครับแล้วก็ลอง ดู ลักษณะของการออกแบบของแข้งของระบบส่งกำลังของ Yamaha แล้วก็ของ Forza นะครับก็เลย เห็นสิ่งที่แตกต่างกันอย่างหนึ่งนะครับก็เอามาเป็น เขาเรียกว่าไงมาเล่าแบ่งปันแล้วกันนะอย่าเพิ่งมองเห็นว่าเฮ้ย จริงหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือให้เพื่อนๆลองดูจากสิ่งที่ผมไป เห็นมาแล้วก็ใช้งานมานะครับซึ่งก็คือรู้อยู่ว่าตอนนี้ผมใช้เจ้า Forza นะมีปัญหาเรื่องพอขึ้นทางชันมากๆเนี่ย มันมีอาการคลัตช์มันลื่นมันร้อนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของรถออโต้ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเท่าที่ผมไปสังเกตมานะครับ ก็จะเห็นเป็นแข้งข้างของเจ้า Honda Forza 300 ของผมนะครับซึ่งตัวนี้ของ Forza เนี่ยมันจะใช้เป็นแผ่นอลูมิเนียมเลยก็คือตรงนี้จะเป็นมีเนียม2ชิ้นก็คือฝาด้านในตรงนี้ นะครับแล้วก็ฝาด้านนอกคือเป็นแผ่น ครอบอลูมิเนียมแล้วก็มีตรงนี้เป็นแผ่นพลาสติก ซึ่งจะเคาะดูจะรู้ว่ามันโป่งนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะเหมือนว่า มีการ ตรงนี้จะมีพัดลมอยู่นะครับ ตรงนี้จะมีพัดลมอยู่ด้านในนะครับแต่เราก็จะเห็น ไม่หมดนะครับซึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีการดูดลมจากช่อง ด้านในนี้ นะครับคือบริเวณตรงนี้จะมีการดูดลมเข้าไปตรงนี้มีพัดลม1ตัวนะครับแล้วด้านในเราก็ดูด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแผ่นโลหะประกบกันปกติ นะครับแบบนี้เลย จน มาถึงด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่ามี port ระบายความร้อนคือตรงนี้ นะครับนี่คือช่องระบายความร้อนของ Forza นะครับ มีช่องเดียว นะครับถ้าสังเกตเห็นจะเห็นว่ามีช่องเดียวคือรับลมจากตรง ด้านหน้านะครับแล้วก็ มาออกด้านนี้แค่นี้จริงๆนะครับแล้วก็ดูให้เพื่อนๆดูภาพตอนที่ผมถอดแข้งล้างด้านในก็ไม่ได้มีรูระบายตรงอื่นแล้วนะครับก็จะเห็นว่าของ Forza เนี่ยมีพัดลม1ตัว แล้วก็ด้านหลังมีรูระบายแค่รูเดียวนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็สังเกตเห็นว่าของเจ้า X-Max เนี่ยมันมีอยู่3รูด้วยกันครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เพื่อนเพื่อนๆดูนะครับคือจะมีรูหนึ่งเป็นรูเจ้าพัดลมปกติ ที่ต้องมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีช่องตรงกลาง นะครับช่องตรงกลางเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่ของเขานะครับเพื่อเอาไว้ระบายชุด ใบพัดด้านหน้าเหมือนพัดให้ลมออกนะฮะแล้วก็มีชุดด้านหลังก็จะเป็น port เล็กๆคล้ายๆกันกับเจ้า Forza นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีผลขนาดไหนแต่เท่าที่จากการใช้งานแล้วเห็นก็คือจะเห็นว่า ของเจ้าตัว X-Max เนี่ยมีช่องลำพอที่ใหญ่กว่าแล้วก็ใช้วิธีการคือเป็นอลูมิเนียมครอบเหมือนกันแต่ใช้พลาสติกปิดข้างนอกอีกทีนึง นะครับแล้วข้างในก็มี รูระบายอากาศถึง3ช่องก็คือมีใบพัดตรงกลางแล้วก็ด้านหลังแต่ถ้า Forza นั้นมีแค่ช่องเดียวและเป็นช่องเล็กๆนะครับโอกาสที่มันจะเกิดความร้อนสะสมมันก็มากขึ้นอันนี้ผมไม่ได้มาพูดเพื่อแบบว่าเฮ้ย ไม่ดีหรืออันนั้นดีอันนี้ไม่ดีไม่ใช่นะครับก็คือจริงๆแล้วในการใช้งานของผมเนี่ยมันผิดประเภทอยู่แล้วคือรถ automatic ไม่ได้ถูกออกแบบเอาไว้ขึ้นเขาขึ้นดอยในลักษณะนั้น แต่ที่อยากจะบอกให้เพื่อนๆเข้าใจก็คือว่านี่คือวิธีการออกแบบของแต่ละค่ายที่ไม่เหมือนกัน ถ้าจะให้พูดกันตรงๆก็คือเหมือนทาง Yamaha เนี่ยเขาเผื่อเยอะกว่าเผื่อในการใช้งาน ได้เยอะกว่าส่วน Forza หรือว่า Honda เนี่ย ก็อาจจะออกแบบแบบเผื่อน้อยไปนิด นะครับก็คือเผื่อแค่ใช้งานในสภาวะ ปกติ ถ้าบางคนบอกว่าโหใช้รถผิดประเภท แล้วถ้าคนซื้อ Forza แล้วเผอิญว่าบ้านเขาอยู่โซนนั้นแล้วเขาไป เขาก็จะเจอปัญหาลักษณะนี้แต่ถ้าคนที่ขับ X-Max อาจจะเจอปัญหาแบบนี้น้อยกว่าก็เป็นไงครับก็ อย่างที่บอกคือ อยากให้มา แค่ดูเป็นความรู้นะครับแล้วก็เอาไว้ศึกษานะครับสำหรับใครที่จะซื้อรถ2รุ่นแล้วก็ คือมันถามว่าถ้าใช้งานในสภาวะปกตินะครับ Forza ปกติใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่พอมาเจอสถานการณ์ที่อย่างของผมผมก็รู้สึกว่าอ๋อมีความแตกต่างของ2ยี่ห้อนี้อันนี้ก็คือฝากไว้เป็นข้อคิดแล้วก็ ใครที่คิดจะซื้อเจ้า Forza แล้วก็บ้านอยู่ในโซนที่เป็นเขาชันๆมีการฟรีออกตัวช้าค้างคากลางเนิน ก็มีโอกาสที่จะลื่นได้ง่ายกว่านะครับอันนี้เท่าที่ไปก็คือผมมี2คันอะเป็นของน้องน็อปกับของน้อง Nine Rider ครับก็คือก็เลยเจอ2เหตุผลนี้พอดีเอารถไป service แล้วเจอแข้งของเจ้า Forza ของเจ้า X-Max อยู่ผมก็เลยลองมานั่งดูแล้วก็ลองวิเคราะห์แล้วก็ลองมาทำคอนเทนต์นี้โอเคคลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์นะครับแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวที่มีความแตกต่างเดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้ก็อย่าใช้คำว่ารถผิดประเภทเลยครับผมอยากจะบอกว่าบางครั้งคนเราซื้อรถมา1คันเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเราจะไปเจออะไร ถูกไหมครับก็คืออย่าบอก โอ้คุณเอารถอย่างนี้ไปต้องเอา Enduro แล้วต้องไปออก Enduro แล้วแต่ถ้าอย่าลืมบอกพอออกรถ Enduro ผมขี่รถจากราชบุรีไปจังหวัดตากเนี่ยผมใช้ Enduro ไม่ได้และอย่างหนึ่งรถยนต์ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่มีรถกระบะผมจะไปแบกรถ Enduro หรือให้ขับ Enduro ไปจังหวัดตากหรือจะไปเชียงใหม่เนี่ยโห รถมันค่อนข้างทำความเร็วไม่ได้เลยฉะนั้นมันไม่มีรถอะไรที่ดีที่สุดแต่ว่าเรามีอะไรเราจงใช้มันให้มันตอบสนองความต้องการเราได้มากที่สุดดีกว่าอย่ามองว่าผิดประเภทไม่ได้ใช้ไม่ได้อย่างนั้นผิดถึงผิดมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับมันเหมือนกับชีวิตของเรานั่นแหละไม่มีใครเกิดมาถูกประเภทซะทุกอย่างหรอกถึงเวลาจริงๆเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ทุกๆอย่างนะครับโอเคพบกันในคลิปต่อไปคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับโอเคจ้ะ
Are you ready to go? How are you doing, girl?
How are you doing, boy? What you know you tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's sing it all together. How are you doing tonight?